คุยเรื่องเดิมๆก็ด่ารัฐบาลเหมือนเดิมก็คือมันไม่มีอะไรแก้ปัญหาไม่ได้ไม่ว่าจะปัญหาทุจริตไอ้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยก็ไม่มีวี่แววว่าจะทำอะไรนะ ความไร้ประสิทธิภาพของครม.นะความไร้ประสิทธิภาพของข้าราชการไม่ว่าจะเรื่องของกฎหมายที่ล้าสมัยนะแล้ววันนี้ เรื่องอะไรนะปัญหาบ้านเราเยอะแยะเรื่องโควิดผมก็เลยไม่รู้จะคุยกับพวกเราเรื่องอะไรนะ มันไม่มีประเด็นใหม่ให้คุยนะขออภัยที่หายไปไหนคือเรื่องนี้จริงนะครับคือบางทีมันไม่มีแรงจูงใจนะครับนะ วันนี้ก็เอ้ามันทิ้งช่วงไปนานๆ ก็เข้าใจหัวอกคนคอยนะครับนะก็พยายามจะหาเรื่องมาคุยกับพวกเราเนี่ย ก็ยังนึกประเด็นไม่ออกวันนี้ผมก็ได้ตั้งความหวังนะครับก็รอ ว่าจะมีประเด็นอะไรใหม่ๆนะหรือว่ามีความหวังอะไรใหม่ๆตอนนี้นะ ก็ฟังก็เห็นใจ น้องๆเยาวชนในวันนี้สู้ไปแล้วเมื่อวานนะก็ ดูข่าวย้อนหลังเนี่ยนะมีแค่ไปเขียนป้ายผ้าใช่ไหมเห็นตำรวจกระทำกับประชาชนนะมันแค้นนะผมอยากจะมีเหมือนในหนัง สงครามนะแม่งขับแล้วกราดยิงแม่งให้ตายหมดเลยนะนี่ผมดูแล้วผม ทำไมเว้ยแบบ ทำ <coughs> ไมมึงทำกับประชาชนแบบนี้วะผมดูแล้วผมแค้นมากนะผมเกลียดตำรวจมากนะ ทำไมพวกมึงแม่งทำกับประชาชนแบบนี้วะทำไมมึงแบบมึงโหดร้ายมึงแบบ ยิ่งมีเห็นไหมมีกาดถูกอุ้มไปอะไรเงี้ยทำไมพวกมึงกล้าทำแบบนี้กับประชาชนวะแล้วรัฐบาลส้นตีนนี้นะเฮียมึงไม่รู้ไงวันนี้ประเทศแม่งกำลังวุ่นวายประชาชนแตกแยกเนี่ย เกิดความแตกแยกในประเทศตำรวจบอกนายมันสั่งว่านายมึงเป็นใครอ่ะนายมึงไม่ใช่ประชาชนเหรอนะครับใช่ไหม นายมึงคือประชาชน เพราะประชาชนช่วยกันเสียภาษี มาเป็นเงินเดือนพวกมึงไอ้สัตว์นายมึงเป็นใคร มันใหญ่มาจากไหนนายมึงอ่ะผมดูแล้วผมแค้นมากเลยผมเซ็งผมก็เลยแบบ แม่งไม่ คือมานั่งไลฟ์เนี่ยบางทีหาประเด็นไม่ได้แล้วก็ต้องด่าก็ต้องระบายอารมณ์นะ ทีนี้ผมแม่งอยากจะ ให้มีใครแม่งแบบ นะหยิบอาวุธขึ้นมาสู้แม่งไปเลยเฮีย จะได้รู้ว่ามึงเก่งจริงเปล่าวะเฮียกูเห็นมึงเก่งกับประชาชนอ่ะเจ้าของบงเจ้าของบ่อนกูเห็นมึงจับได้เลยเย็ดแม่ ทีนี้ผมดูข่าวแล้วผม สติแตกผมบอกผมแค้นผม หงุดหงิด นะ ผมเกลียดมากเลยนะ ว่าพวกมึงแม่งไอ้เหี้ยทำไมกับประชาชนมึงเก่งกันจังวะแต่เวลามีโจรผู้ร้ายทำไมมึงไม่เห็นเก่งแบบนี้วะวันนี้ถ้าเกิดมีตำรวจโดนยิงตายเนี่ยกูคงจะมีความสุขนะเนี่ยผม บอกตรงว่าตอนนี้นะ ยิ่งดูยิ่งแบบรู้สึกมันสิ้นหวัง เห็นเด็กๆออกมาสู้ทุกวันทุกวันก็ ถูกดำเนินคดีถูกดำเนินคดีถูกดำเนินคดีนะ ผมว่าบางทีมาตรา112เนี่ยเป็นปัญหานะ คนจะยกเลิกนะผมว่าไม่เห็นประโยชน์มันเลยครับ มีแต่สร้างความแตกแยก นะครับและกลายเป็นเครื่องมือในการทำร้ายประชาชนก็เลยเนี่ยทำให้ผมรู้สึก เซ็งหาอะไรทำดีกว่านะ พยายามไม่หมกมุ่นไม่ยอมไม่เปิดดูมือถือไม่อยากดูข่าวเพราะว่า ดูแล้วมันหงุดหงิดนะเพราะช่วงนี้ก็มีข่าวที่ตำรวจไปเด็กไปเขียนป้ายผ้าใช่ไหม วิจารณ์การทำงานรัฐบาลนะซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงอ่ะ วันนี้รัฐบาลแก้ปัญหาอะไรไม่ได้สักเรื่องนะ ใช่ไหม สมัยก่อนประชาชนแตกแยกกันแบบนี้คุณก็เข้ามายึดอำนาจ แล้วประเทศไทยก็กลับมาสงบสุข คุณก็สัญญาว่าจะคืนความสุขให้ประชาชน ใช่ไหมครับ จะปฏิรูป การเมืองไทยอะไรแต่ท้ายสุดก็คือน้ำลายเน่าๆอ่ะ7 ปีที่ผ่านมาไม่มีปฏิรูปเหี้ยอะไรเลยอ่ะจนวันนี้ประชาชนก็หมดความอดทนแล้วเขาก็ออกมาทวงสัญญา นะครับมึงบริหารไม่ได้มึงก็คืนอำนาจแต่แค่นั้นเองใช่ไหมมึงบอกบ่อนก็ปราบไม่ได้ ยาเสพติดก็ปราบไม่ได้ แล้วจะอยู่ทำเหี้ยอะไร ใช่ไหมลอตเตอรี่ขายเกินราคาก็ปราบไม่ได้สรุปทำเหี้ยอะไรไม่เป็นทุกอย่างอ่ะจะอยู่ทำส้นตีนอะไรแม่เย็ดคิดดูดิครับ คุณบริหารประเทศมา7 ปีไอ้ส้นตีนไม่มีเหี้ยอะไรดีขึ้นเลยอ่ะ ฉะนั้นวันหนึ่งประชาชนก็ลุกขึ้นมาก็ทนไม่ไหวแล้วไง7 ปีไม่มีเหี้ยอะไรเลย ใช้งบประมาณในเรื่องที่ไร้สาระทั้งสิ้นประเทศมีแต่หนี้แต่สินผู้คนตกงาน ใช่ไหมเอางบไปทำซุ้มทำอะไรไปปลูกป่าใช่ไหมครับใช้งบประมาณนี่แบบแม่งในเรื่องที่ไร้สาระทั้งนั้นเลยนะ นี่ล่าสุดจะสร้างหนังใช่ไหมเมื่อไหร่มึงจะเลิกใช้วิธีการล้างสมองมาคนเราเนี่ยความรักชาตินะมันไม่ได้เกิดจากการดูหนังหรอกไอ้ชิบหายหนังมันคือละครมันคือโลกมายาไม่ใช่ความจริงมึงจะมอมมามน้ำเฮียอะไรนักหนาล่ะครับถ้าประชาชนอยู่ดีมีความสุขอ่ะมันก็รักชาติอยู่แล้วแหละครับ ให้มึงดูหนังให้ตายเฮียแม่ง ใช่ไหมถ้างั้นชาวบ้านก็ดูหนังผีก็ต้องอยากเป็นผีกันทั้งประเทศเดชิบหายแล้วละครทีวีมีหนังดอกทองงั้นคนดูแล้วต้องดอกทองตามใช่ไหมจังไรอ่ะถ้ามันมีหนังสงครามแม่งประชาชนก็หยิบอาวุธขึ้นมาสู้ใช่ไหมเฮ้ยจังไรนั้นวันนี้หนังคือหนังมันคือความบันเทิงจะสร้างมันให้มันอีกพันเรื่องก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก เพราะชีวิตจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นผมเลยงงมากทุ่มเงินตั้ง300 ล้านนะเพื่อที่จะ สร้างหนังให้คนรักชาติแต่งั้นถ้าหนังทุกวันนี้แม่งฉายเรื่องสงครามก็ต้องแม่งประกาศสงครามใช่ไหม หนังฉายเรื่องกะหรี่แล้วก็เป็นกะหรี่ใช่ไหมเห็ดแม่ ปัญญาอ่อนน่ะมันเป็นไปได้ไหมสร้างหนังคนรักชาติ เพลงที่มึงแต่งมากูฟังนะกูยังจะอ้วกเลยชิบหายนะโลกวันนี้แม่งไปไกลขนาดไหนแล้วนายยังจะมางอมเมานะเราถูกล้างสมองมาแต่ในอดีตนะวันนี้นะครับเด็กรุ่นใหม่เกิดขึ้นโลกยุค 5G นะครับสังคมไร้พรมแดน นะครับข้อมูลมีให้ศึกษา จะมาล้างสมองกันง่ายๆมันเป็นไปไม่ได้แล้วมึงก็ยังใช้ความคิดที่โบราณโบราณนะก็เลยมองว่าวันนี้นะ การทำหลายๆอย่างเนี่ยเป็นการเอาสถาบันมาบังหน้าหรือเปล่าการสร้างซุ้มเฉลิมพระเกียรตินะครับดูใช้เงินกันโอ้โหมหาศาลนะครับแล้วทำให้คนรักสถาบันหรือทำให้คนรู้สึก ในทางตรงกันข้ามความรักเนี่ยนะมันไม่ได้ว่าเกิดจากการมอมเมานะครับ ผู้ชายบางคนนะแม่งปนเปื้อผู้หญิงขนาดไหนผู้หญิงก็ยังไม่รักอ่ะ เมื่อความรักมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่สิ่งภายนอกนะผู้ชายหลายคนเห็นไหมทุ่มเทกับผู้หญิงบางคนทุ่มแต่ก็ไม่สามารถทำให้เขารักได้ เพราะเรื่องความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะ มันไม่ใช่ว่าจะทำให้เกิดจากการที่ทำป้ายเฉลีย นะครับทำซุ้ม ประตู ขึ้นป้ายทั่วบ้านทั่วเมืองหรือแม้กระทั่งการสร้างหนังมันไม่สามารถทำให้เกิดความรักได้ยิ่งประชาชนนะกำลังอดอยากกำลังลำบากตกงานและยิ่งเห็นสิ่งพวกนี้เกิดขึ้นทุกวันเนี่ยมันยิ่งเจ็บปวดนะครับยิ่งทำให้เขาเกลียดนะครับใช่ไหมครับ ประชาชนไม่มีจะแดกวันนี้ประชาชนต้องการความช่วยเหลือหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำบางทีมันยิ่งทำให้ประชาชนยิ่งเจ็บช้ำน้ำใจมันเป็นเรื่องไร้สาระ ประชาชนกำลังจะอดตายมึงสร้างหนังเนี่ยนะประชาชนก็กำลังต้องการวัคซีนวันนี้ แม่งแทนที่จะจัดหาวัคซีนให้ประชาชนทำให้ประชาชนมีงานทำนะครับทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข นะครับ วันนี้ประเทศแม่งมีแต่ความขัดแย้งนะมีแต่ความวุ่นวายมันจะรักชาติได้ยังไงวะแล้ววันนี้คนที่มี บทบาทที่ทำให้ประเทศนี้กลับสู่ความสุขก็มีไม่กี่คน แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับรู้อยู่ประชาชนต้องการอะไรก็ทำแค่นั้นเองก็จบแล้วเสียสละกันบ้างดิพี่เอ้ย จะเอาแต่ได้อย่างเดียวเลยครับเนี่ยที่ประชาชนมีแต่เสีย ประชาชนไม่เคยได้อะไรเลยอ่ะ แล้ว วันนี้คนไม่กี่คนยอมเสียสละเนี่ยมันทำให้ประเทศทั้งประเทศคน60 กว่าล้านคนมีความสุข ประเทศกลับมาสงบร่มเย็นน่ะ แต่ถ้ายังดึงดันดึงดังอยู่แบบนี้นะมันก็ไม่จบแล้วครับก็วุ่นวายอยู่นะครับ นะคนไทยแบ่งเป็นสองกลุ่มท้ายสุดเดี๋ยวก็เกิดสงครามกลางเมืองประเทศเราจะไปรอดได้ไงว่าแม่งเลอะเทอะมากเลย นะวันนี้ที่ผมดีใจนะวันนี้เห็นเด็กเยาวชน ลุกขึ้นมาเรียกร้องในสิทธิ์ของตัวเองพยายามจะเปลี่ยนประเทศให้เขาก้าวไปสู่ความศิวิไลซ์ประชาธิปไตยเบ่งบาน อำนาจเป็นของประชาชนผมอยู่ข้างประชาชน อยากเห็นวันนั้น วันที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจ ไม่ใช่อำนาจผูกขาดที่ใครคนใดคนหนึ่งบอกตรงวันนี้ทุกวันนี้แม่งดูข่าวแล้วแม่งแค้นแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่สาปแช่งได้ภาวนาให้แม่งตายโหงตายห่าอย่างเดียวทุกวันนี้จริงๆผมเป็นคนปากกับใจตรงกันเกลียดก็บอกว่าเกลียดอ่ะแช่งให้แม่งตายทุกวันถ้ามึงตายมันคงจบแค่นั้นเองประเทศเราวันนี้แม่งไม่มีอะไรที่มันจะเป็นความหวังได้เลยนะบ่อนปราบไม่ได้ยาเสพติดก็ปราบไม่ได้ลอตเตอรี่เกินราคาก็ปราบไปทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยอ่ะแต่ยังหน้าด้านอยู่อ่ะ ทำไมหน้ามึงด้านอย่างนี้กูไม่เข้าใจจริงเลยเอาอย่างเรื่องบ่อนเนี่ย ถ้ามันปราบไม่ได้ ก็เปิดเสรีที่ไอ้เหี้ยจะไปยากส้นตีนเลยวะ ก็เปิดแม่งเสรีเลยในเมื่อมึงบอกปราบไม่ได้ก็ทำให้แม่งถูกกฎหมายไปเลย แล้วก็จัดระเบียบมันซะ แต่มึงก็ไม่ทำไอ้เช็ดแม่จริงป่ะ กูเลยงงมากเลยอะ ลอตเตอรี่แก้ไม่ได้ใช่ไหม เอาแม่ง ทำหวยออนไลน์แม่งเลยทุกคนมีมือถือนี่ใครอยากแทงก็แทงผ่านมือถือแม่งไปเลย ดูสิ เอาไอ้ใครอยากแทงลอตเตอรี่นั่นก็แทงไปใครอยากแทงออนไลน์ก็แทงไปก็เพื่อเพิ่มทางเลือกประชาชนที่ว่าความจริงกูก็ไม่ได้เดือดร้อนเหี้ยอะไรหรอกนะเรื่องหวยไม่สนใจแต่กูแค่ปัญหาแค่นี้มันแก้ไม่ได้ มันกลายเป็นช่องทางสร้างความร่ำรวยกับคนไม่กี่คนนะแล้วก็หาแดกมันชีวิตของประชาชนนี่นะ กูแม่งไอ้กูเป็นนายกเนี่ยรับรองได้ลอตเตอรี่นี่แม่งเอาดิใครขายเกินกูจับแม่งติดคุกอย่างเดียวดูนี่มันจะกล้าขายไหมเอาดิมึงขายปลีกจับติดคุก ใครขายส่งแม่งประหารชีวิตมึงส่งเกินราคากำหนดราคามันชัดเจนไปเลยถ้าเกิดราคาไม่เป็นตามนี้ แม่งประหารชีวิตเลย ไอ้เหี้ยแม่งจะแก้ไม่ได้ได้ยังไงวะมีคนบอกว่าจะขวางใช่ไหม ไอ้คนที่จะขวางอะนะ อาชีพมึงทำอะไรอ่ะอย่าคิดว่าคนเขาจะไม่รู้หลายคนแม่งพัวพันอยู่กับบ่อน หลายคนก่อนจะเข้าสู่การเมืองแม่งเป็นเจ้ามือหวยเถื่อนในที่ผายหลายคนประวัติที่เคยถูกขุดคุยมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าชาวบ้านเขาจะไม่รู้ บางคนเคยมีคดีข่มขืน บางคนมีคดีจับรถคนชนตาย บางคนเคยมีคดีฉ้อโกงมีทั้งนั้นอ่ะ นั่นวันนี้อย่าเสือกดัดจริตกันนักเลยนะครับนั่นถ้าเกิดมึงปราบไม่ได้ก็หลีกทางคนอื่นเขาปราบสิเขาก็ทำได้ ถ้าคนเข้ามาใหม่ปราบไปก็ไล่มันออกไปเอาคนใหม่เปลี่ยนไปเลยเดี๋ยวมันก็ได้จนได้นะครับ ทำไมทั่วโลกก็ทำได้วะผมไม่เข้าใจเว้ยทำไมแม่งครับ บ่อนเนี่ยเรื่องบ่อนเนี่ยทำไมต้องเก็บไว้เขาเอาเป็นแหล่งรายได้ไงเก็บสวยไงกฎหมายล้าหลังทำไมไม่แก้เอาไว้เก็บสวยไง เห็นไหม มึงเหี้ยอย่างเงี้ยประเทศมันเจริญได้ไง